เพชรเม็ดงามแห่งเมืองเบียร์เยอรมนีผู้ที่ทำให้เลเวอร์คว้าแชมป์ บุนเดสลีกาหรือลีกเยอรมนีและจนตอนนี้ก็เป็นทีมที่ไร้พ่ายเดี๋ยววันนี้ผมจะมาโชว์ศักยภาพของฟลอเรนเวียตตัวนี้ร่าง ที เอส ให้ดูกันว่าจะโหดเหมือนในชีวิตจริงหรือเปล่าด้วยการจ่ายบอลยิงและก็การเลี้ยงทำประตูไปดูกันว่าจะโหดน่าเล่นหรือเปล่าไปดูกันฟลอเรนเวียตหรือชื่อเต็มว่าฟลอเรนริชาร์ดเวียตปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเกิดที่เมืองปูไฮเยอรมนีเป็นนักเตะตำแหน่งกลางรุกที่มีการเลี้ยงบอลที่คล่องแคล่วและจ่ายบอลอย่างแม่นยำเพื่อสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนร่วมทีมและตัวเองซึ่งก่อนฟลอเรนเวียตจะย้ายเข้ามาสู่เลเวอร์คูเซ่นฟลอเรนเวียตเคยอยู่กับทีม
S V Grün-Weiß Brauweiler.
สวีบราไวเลอร์เขียวขาว
กวนตีนขมับแม่ง
ประมาณนี้ครับ <laughs> และหลังจากนั้นก็ได้ย้ายเขามาอยู่เข้ามาอยู่ในทีมอย่าง เอฟ ซี โคโลนตั้งแต่ปี สองพันสิบ ถึง สองพันยี่สิบ และจากนั้นก็ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมห้างขายยาอย่างเลเวอร์คูเซ่นและโชว์ฟอร์มไปอย่างโดดเด่นพาเลเวอร์ เข้าชิงหลายๆรายการไม่ว่าจะเป็นยูโรปาลีกและก็ ดี เอฟ บี ครับบอกไว้เลยฤดูกาลนี้มีโอกาสที่จะคว้าทริปเปิลแชมป์กับเลเวอร์อีกด้วยโอ้ ตึงเกินและนักเตะก็ยังเป็นที่น่าชื่นชอบหรือน่าจับตามองจากหลายๆทีมไม่ว่าจะเป็นทีมยักษ์ใหญ่ร่วมลีกอย่างบาเยิร์นมิวนิกและก็ ลีกอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแมนซิตี้ก็ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาฟลอเรนเวียตตัวนี้มันน่าเล่นหรือเปล่าไปดูกันใน rank สามเกมด้วยการยิงจ่ายและก็เลี้ยงเข้าไปยิงไปดูกัน
Marito Kempes, el orgullo.
มาเกมแรกของเราดูครับตอนนี้
Jude Bellingham. Ha recibido Wirtz.
มันก็ขึ้นไม่สูงมากอะฟลอเรนเวียตนะดูเลยอยู่ที่แดนกลาง
Rice. Recibe Vinicius.
มันเล่นเป็นกองกลางเลยตอนนี้
Hay mucha chance de que esto termine bien.
ฟลอเรนเวียต ครับตอนนี้ เวียตครับ ใส่บอลให้
Le toca Bellingham.
ไปที่จุด จุด
Y el Minson.
เวียดไปแล้วครับเวีย ด
Esta es buena.
บอลนะครับ จ่ายมาให้วินิซิอุสลูกนี้พลิกครับวินี้ยิงอุ้ย เกือบครับเกือบโดน
Gran acción para recuperar la pelota en su área.
สวยโอ้โหฟอเรนเวียสลูกนี้เกมรับก็ได้
La pelota la ha robado.
ฟอเรนเวียสให้ไปครับซอนทางมินแตะลูกนี้
Heung-min Son. Si lo clavan, lo ganan.
ซอนครับลูกนี้โอ้โหแอสซิสต์หนึ่งครับฟอเรนเวียสโอ้โห สวยงาม
Pensaba que no iba a gritar gol en el partido y ahí lo tienen. Tarde, pero ha llegado.
แต่ต้องความสามารถซอนครับ
Hay preocupación en la cara del equipo rival, ¿eh?
ลูกนี้ความสามารถ ซอนเลย โอ้โหเลง เชง
No les queda mucho tiempo para dar vuelta este resultado.
ผมเกินตอนนี้
Final, final del partido.
จบเกมครับหนึ่ง
El Leverkusen se queda con la victoria.
ศูนย์ ได้ไปแค่ โอ้โหถือว่า
En un partido tan parejo yo
ยังไม่สุดว่ะ ยังไม่สุดว่ะ
uno puede...
โอกาสยิงครั้งเดียว เกมแรก เอ็ก ซิสไปหนึ่งแล้วเกมที่
Bueno, la verdad que la presentación de esta jornada deportiva es...
สองเอ็กซิสสักสองสัก สาม
เหมือนมึงเหวออะ
เฮ้ย
Ahí está el turno de Liverpool al ataque.
ยัด นี่มันฟูลลิเวอร์พูลอะ ฝั่งนั้น
Tiene que ser gol de Jota.
โอ้โหโจต้าโอ้โหเกินลูกนี้โอ้โห
Ni un cuarto de hora en el partido.
เชี่ยมากลูกนี้
Ahí va Son.
ไปครับ
Palmer.
พามือครับไปครับ
Y ahí sigue entusiasmado, sigue adelante.
เวียดครับ เวียดครับ โอ้โหนี่ไม่เข้าได้ยังไงวะโอ้
¿Será gol?
干嘛嘞？
จบเลย ชิบหายแล้วโอ้โห โล่งจังวะ
A ver si logra aprovechar esta oportunidad, es única.
อะไรเนี่ยหลังโล่งจังวะ โอเคไม่เข้า
Heung-min Son.
เวียด
Jude Bellingham.
จุดเป็นยังสวยครับ
Palmer.
เวียด
Esta no lo puede fallar.
โอลิเวียครับสวย
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
ของจริงครับผม
Bueno, mucho mérito de esto tiene la jugada en conjunto, ¿eh?
แอสซิสต์จาก ซอนฮังมินครับโอ้โหลูกนี้ ยิงด้วย ซ้ายอย่าง
Si bien el tiro fue perfecto, el arquero no hizo.
คมอลิซอนหมดสิทธิ์ครับ
Y la pizarra por ahora uno uno.
อะไรอะไร อะไรอะไรนิ้ว แดงนิ้วแดง
Diogo Jota.
หายแล้วเอ้ย เอ้ย
Y es así como llegamos al final del primer tiempo a descansar.
เต้นอะไรพ่อมึงเต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชา
Balón de Salah.
ซอลเบกสวยครับ เอาไม่ฟาวอาจารย์ ไอ้นี่
Si lo clavan, lo gana.
สวยครับงามซาลิบาโอ้โหลูกนี้ให้ไปเลย เวียด ครับเวียดครับไปครับ
Florian Wirtz.
แทงให้ซอนครับ
Heung-min Son.
ซอนออกขวาให้พาเมอร์ เวียด
Ahora Bellingham. Aquí llega la ventaja.
เวียดครับ ผู้สวย
Ahí está.
ซ้ายครับโอ้ลูกที่สองมาครับโอ้โห มาครับ ลูกที่สอง
Ya va a llegar la doña a pedir permiso porque va a subir la ropa y a colocar la manito.
มาเลยเบะ
Allá la clavó. Sí, señor, allá la clavó la pelota.
โอ้ลูกนี้ซ้ายฟอเรนเวียด
Yo creo que ni tres arqueros juntos.
ผมมากเฮ้ย
La...
สวยครับเวียดออกมาให้ครับ
Jude Bellingham. La tiene Heung-min Son.
นี่
Vinicius Junior. Vinicius.
นี่ครับ เอ้ยเอ้ยเออ
Lo está ganando la visita, no queda mucho en el reloj.
เฮ้ยไม่ได้อะไรเนี่ยเอ้า
Veamos si logran. La tiene y está.
โอ้กองหลังอะไรเนี่ย
Esta es.
ฮะโอ้ยอะไรมันคือไม่ไร
Silla
เกมเป็นไรเกม
traigo este
หิวแดงอีกฝั่งนั้นใช่วะถือว่าดีครับถือว่ามาดีครับ
Pero
เกมนี้ฟลอเรนเวียทำไปสอง
hasta que no se termine el partido hay que seguir
ประตูลุ้นแฮตทริก ทำทำ ไม่ได้แฮตทริก
en la lucha y mantener.
ดูดิฮาแลนด์ แตะหายเลยเชี่ยอะไรเนี่ย
Se viene solo ante el arco.
โอ
Estaban a punto de ir a buscar adentro.
้ ใช่ครับมีอะไร กล้องหลัง
Impresionante lo de este arquero.
วินิซิอุสไหลไหลหลูเป็นเชี่ยอะไร
โอ้ยสัตว์เอ้ย
วิ นี้ไปแล้วสวยฟลอเรนเวียสให้ลูก
Florian Wirtz.
นี้
Ahí está Vinicius.
วินี้ลูกนี้สวยงามโอ้โหจ่ายหนึ่งนะครับ
¡Gol! El uno a cero es de Vinicius.
ลูกโตกลับลูก นี้ ฟลอเรนเวียส assist ให้วินิซิอุสโอ้โห
Qué demostración de fuerza y velocidad, Fernando.
ลูกนี้ หลุดเป็นทุ่งเลยตอนนี้ แต่เข้า หัวลูกนี้
Los ha dejado todo atrás. La defensa
ดอนก็หมดสิทธิ์ดีครับ
alucina de la ventaja que le están llevando.
เฮ้ย
Ese balón que sigue con vida.
อุ้ย
ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไร แต่อย่าซ้ำนะ ถ้าซ้ำพี่ลุกขึ้นมาพังงาด
โอ้ ลูนินโอ้เชียโอ้ ดูลูนินดิ
Con este silbato nos vamos con ellos al descanso.
ยังเคลียร์มากตอนนี้
La tiene Bellingham.
เวียดครับลูกนี้เวียดครับ สับเต็มข้อโลเต็มแข้งอ๋อ
Ya entramos en el último cuarto de hora de partido. Por ahí se escapa y puede ser.
สวยสวยโซโลตเบกโอ้โห
Oportuno el defensor cortando el juego.
เปลี่ยนแกนครับลูกนี้
Cole Palmer.
ไปครับโคพาเมอร์โอ้โหวิ่งเลยแกเรโลแกเรโล
Tiene la pelota, va al ataque.
อุ้ยอุ้ยโอ้
Rafael Guerreiro. Se termina el partido.
โอ้
Bayer Leverkusen el ganador.
จบ ครับทุกคน
En un partido tan parejo
ครับเป็นยังไงบ้าง ครับกับฟ
uno puede pensar de que un gol puede marcar la diferencia.
อริน เวีย ครับทุกคนครับ อืมหลักๆคือนั่นแหละถ้าแดงผมว่าน่าจะพิ้วกว่านี้ครับบางจังหวะยังพลิกบอลยากเลย
Aprovecharon la oportunidad y ganaron.
ดูโอกาสผมจบสกอร์นี้ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครที่อยากจัดฟอเรนเวียก็ไปจัดเลยนะครับแนะนำให้เป็นเม็ดแดงครับจะได้แบบเฟี้ยวๆบอกกันเลยตอนนี้มันยังไม่แบบ full option นะถ้า full option ผมบอกเลยตึงมากๆเลยและก็รอตัว ultimate ครับสำหรับฟอเรนเวียครับโอเคครับทุกคนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้รีวิวตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ไปแล้วครับขอให้ทุกคนไม่เกลือนะครับในการสุ่มในการสุ่ม คลิปใหม่มันเป็นธรรมเนียมของเราไปแล้ว <laughs> ในคลิปนี้มันยังไม่สุดครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นนักเตะเก้าสิบสองหาเก้าสิบเก้ากันต่อครับด้วยการใช้เพชรแดง พันห้าครับปิดคลิปแบบสวยๆงามๆของงามๆสวยๆสามแสงครับผม หนึ่งแสงไปแล้ว และก็สองแสง สามแสงเพื่อเป้ครับแมสซี่เป้มาครับ โอ้ เขียวๆไม่ต้องลุ้นเลย อาร์ ดับเบิลยู ใครวะมาเล่นโอ้ ชิงนี้ กูไม่น่าเลย